สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้กับพวกผม TonWazza นะครับผมมาต่อกันใน อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับห่างหายกันไปนานนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมเรามีเตะทั้งตัว เอฟ เอ Trophy นะครับผมแล้วก็ Nation League เลยนะครับซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับอีกแค่ประมาณเท่าไหร่ห้าอันนี้อีกสี่ เก้านะครับผมเก้านัดเท่านั้นก็จะรู้แล้วว่าเราจะเป็นแชมป์หรือเปล่าซึ่งตอนเนี้ยทางของเราเนี่ยมันสดใสเหลือเกินนะครับผมมันนำเป็นเยอะเลยนะครับมันนำสิบเอ็ดแต้มเราสามารถพลาดได้หลายนัดเลยทีเดียวซึ่งถ้า อี พี นี้เนี่ยเราไม่พลาดพลั้งซะเกินไปเนี่ยเราก็น่าจะจบที่อันดับหนึ่งได้นะไม่ต้องไปเพย์ออฟนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูกันครับว่าผลงานมันจะเข้าตาเราหรือเปล่า นัดนี้นะเปิดบ้านรับกันมาเยือนฮาลิแฟกทาวน์นะครับผมนัดนี้เราก็ชนะมารัวๆเลยเปลี่ยนไปสามตำแหน่งนะครับสำหรับนัดนี้ฮาลิแฟกทาวน์นะฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับชนะแพ้ไปถึงสามนะครับชนะแค่สองครับเปลี่ยนไปสองตำแหน่งครับจากนัดล่าสุดที่ชนะมา ตอนนี้ตารางคะแนนนะครับเราได้เพย์ออฟแน่ๆนะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับส่วนฮาลิแฟกอยู่อันดับสิบแปด เปิดมาครับอาร์เธอร์ จังหวะนี้เคลียร์แล้วชนปัดชนออกไป อ๋อปุ๊บยิงครับไม่ตรงกรอบ ขึ้นมาด้านกลาง เอาจังหวะนี้โดนตัดมาได้ครับโฮติ ออกมาด้านขวาครับ ยังยังได้อยู่แล้วไหลเข้ากลางมาอีลูกคุกคิกครับผมเรียบร้อยเลยครับ โอ้ลูกคิกครับหนึ่งศูนย์ เปิดนะครับโขกไม่ถึงแล้วโอ้โหได้ซ้ำจังหวะนี้ ออกด้านซ้ายมาไปแล้วครับไวลี่โอ้โหสวยครับผมเวนนิ่ง ซัดลงนี้เข้าไปตีเสมอเข้ามาครับหนึ่งหนึ่ง ไหลเข้ามาครับแล้วปั่นลูกนี้โอ้ไม่ตรงกรอบ เออใช่ไหมครับโอ้โหเพปเปิล โอ้แต่ล้ำหน้าครับผม จบการแข่งขันผมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแม่น่าเสียดายจริงๆนัดนี้เปิดบ้านรับกันไปเยือนดัตฟอร์ดนะครับผม เปลี่ยนไปสองตำแหน่งครับจากนัดล่าสุดนะครับผม ส่วนดัตฟอร์ดนั้นชนะสามเสมอสองนะครับผมเปลี่ยนไปหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะครับจากนัดล่าสุด เรามาดูกันครับว่าผลจะเป็นยังไง ขึ้นมาจังหวะนี้ซัดครับผมต้องปัดออกไปแล้วสมิธ เปิดเข้ามาอ้าวคว่ำไปครับผม ได้จุดโทษนะครับผมจังหวะนี้ ผู้ที่รับหน้าที่สังหารเป็นชีกนะครับผมแล้วซัดเข้าไปเต็มข้อครับผมโอ้ยเอาไม่อยู่ครับผมหนึ่งศูนย์ ออกขวามา โลเปิดนะครับ ชีกเก็บมาได้ ปั่นลูกนี้โอ้โห อ้าวสวยครับโอ้โหความลงไปอีกแล้วครับจังหวะนี้ และก็จุดโทษอีกรอบครับชิก เรียบร้อยครับผมโอ้โหทางซ้ายทางเดิมเลยสามสิบสามประตูแล้วดูการนี้ เหมือนจะไข่แตกครับอาการทรงนี้ เรียบร้อยเลยเปล่า จบการแข่งขันผมชนะไป สองศูนย์ นะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นัดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทีมเรานะครับ ออกมาเยือนเขาด้วยนะครับ ตัวนะครับเริ่มบาดเจ็บครับผมแต่ฟอร์มก็ยังดีอยู่นะครับผมอันนี้เปลี่ยนไปถึงหกตำแหน่งเลย ตารางคะแนนตอนนี้ครับก็ยังนำห่างอยู่นะครับโชคดีที่ทีมอื่นเขาก็พลาดด้วยเหมือนกันนะครับ เลี้ยงกันมาตรงกลางครับออกขวามา แทงมาทางด้านซ้ายเปิดนะครับโคกโอ้โหชนเสา ออกมาทางด้านขวาครับผมมิลเลอร์จับหนึ่งแล้วคืนหลังมา โอ้โห ไม่ได้ครับผม ทุ่มเข้ามา เปิดมา เลโน คืนกลางมาโอ้ซ้ายสวยครับ โอ้สวยแล้วปั้นลูกนี้หายแล้วครับผมโอ้โหยิงอย่างงาม เข้มปัด อ้าวยังได้อยู่ เข้ากลางมาครับจอย พาซี่เข้ากลางมาแล้วคว่ำไปแบบนี้ก็ได้สิครับจุดโทษ เพปเปิลรับหน้าที่สังหารเองครับ แล้วซัดลูกนี้เข้ามือเต็มๆ เอาฟุกเฉยครับผมโอ้โห สุดยอดแอสซิสต์ จบเกมแล้วผมชนะไป สองศูนย์ นะครับผมโอ้ก็บวกไปอีกสามแต้มสิครับนัดนี้นะครับได้เล่นในบ้านนะครับผมฟอร์มก็ยังคงดุอยู่นะครับเปลี่ยนไปห้าตำแหน่งด้วยกันนะครับผม ส่วนทีมเยือนนะครับผมโหฟอร์มไม่ดีเลยเสมอไปสองแพ้ไปสามนะครับเปลี่ยนไปสามตำแหน่งจากนั้นล่าสุด และตารางคะแนนตอนนี้ครับเรายังคงอยู่อันดับหนึ่งอยู่ครับส่วน ทีมคู่แข่งของเราอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่เป็นอันดับโลเลยทีเดียว ช้อนมาจังหวะนี้ เปิดไล่เลียดเข้ามาแล้วซัดเข้าไปครับเรียบร้อยหนึ่งศูนย์เพเพิล โอ้ไวจัด ฟิลิปโยกโยกอยู่ฟิลิปโยกโยก โอ้ยยนคานเนี่ยผม ชุ่มเข้ามา เปิดครับโคกโอ้โหชนคานอีก เปิดเข้ามาโอ้โหชนเสาแล้วซ้ำโอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับ คืนมา โอ้โหยิงอย่างเท่ มันเป็นเหมือนแบบจิ้มเข้าไปอ่ะ ไปก็ว่าครับ โอ้เอ้า เข้าไปเฉยครับผม เอาไหลแล้วครับเบอร์แคมป์ ใส่ตูนไปละ ตั้งเตะครับจังหวะนี้เดนิส ปั่นลูกนี้ชนเสาแล้วซ้ำเข้าไปครับเลโดโอ้ไหลแล้วตอนนี้ เอาโบเว่น ตัดมาได้แต่ยังยังไม่ขาดครับ โอ้โหมงย้อนกลับไปโคตรเท่ ห้าหนึ่งครับ เปิดว่าอ้าวความไปแบบนี้จุดโทษอีกแล้ว เพปเปอร์ยังไงลูกจะบวกสกอร์เพิ่มได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับผมหกหนึ่งฝังมิดครับผมจบการแข่งขันแล้วผมชนะไป หกหนึ่ง ครับหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวครับทุกคนนัดนี้เจอกับทีมระดับเก้าอย่างยอร์กซิตี้นะครับเราก็ยังได้เปรียบอยู่เล่นในบ้านนะเปลี่ยนไปห้าตำแหน่งด้วยกัน ส่วนยอร์กซิตี้นะครับ ก็ฟอร์มไม่ถือว่าแย่นะครับเปลี่ยนไปสองตำแหน่งนะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ยอร์กอยู่อันดับเก้านะครับผมส่วนเราอยู่อันดับหนึ่งครับคะแนนนำขาดเลย อันลูกนี้ ชนคาน รอดไปครับ ตัดมาได้ครับจังหวะนี้เอาแล้วได้สวนครับเพปเปิลไหลเข้ากลางมา ไหลคืนกลางมาแล้วปั่นลูกนี้โอ้ชนเสาครับผม เปิดเข้ามาโคกโอ้โหซ้ำได้ครับผม โอ้สาดเซฟจังหวะแรกได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมเสมอหนึ่งหนึ่งครับผมโอ้ เอาได้ปะ อันลูกนี้ครับอันนี้ได้แน่นอนครับตีเสมอแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับผมหวานเจี๊ยบ กลับไปก็ว่า เอาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ ยังต้องลุ้นกันอยู่ อ๋อได้เอาสวยครับผม ดีสวยเฉย โอ้แทงมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมแล้วได้ไหมไม่ได้ครับผมล้ำหน้าไปจบการแข่งขันผมเสมอกันไปหนึ่งหนึ่งนะครับแบ่งแต้มกันไป นัดสุดท้ายของ อี พี นี้ครับออกมาเยือนด็อกกิ้งนะครับผม ด็อกกิ้งกับฟอร์มลุ่มดอนๆนะเปลี่ยนไปสามตำแหน่ง ส่วนเรานะครับผมชนะสามเสมอสองนะครับผมอันนี้เปลี่ยนไปห้าตำแหน่งด้วยกัน ตอนนี้นะครับเราได้เลื่อนแชมป์เป็นแชมป์แน่ๆแล้วนะครับผมได้เลื่อนชั้นแน่นอนแล้วนะครับผม ไงไหลเข้ามาตรงกลางโอ้ อ้าวจุดโทษหรือเปล่า จุดโทษครับผม เอเพิลโอ้ยิงพลาดอีกแล้ว โอ้ย ได้หรือเปล่าได้ครับผมไวลี่หนึ่งศูนย์แล้ว อืมจะชอครับ เออนะว่าเรียบร้อยครับผมโอ้โหโขกลูกนี้นิ่มๆเลย เข้ากลางมาครับโอ้แบบสวย จบการแข่งขันของผมชนะไปศูนย์ประตูต่อสองแล้วคว้าแชมป์อย่างเป็นทางการนะครับผม โอ้ ความเหน็ดเหนื่อยของเราที่เล่นซีรีส์นี้มา ส่งผลทันทีนะครับผม ได้เลื่อนชั้นสมใจอยากกันแล้วพวกเราขึ้นสู่ลีกทู one two three four ไป เย้ เย้เย้เย้ ก็จบไปนะครับซูเปอร์สอง และคว้าแชมป์อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเรามาดูตารางคะแนนตอนนี้กันหน่อยนะครับผมตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปสี่สิบสองนัดชนะสามสิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้สี่นะครับยิงไปหนึ่งร้อยยี่สิบประตูนะครับเสียสี่สิบเก้าลูกนะครับลูกได้เสียบวกอยู่เจ็ดสิบเอ็ดลูกนะครับมีร้อยคะแนนพอดีเลยนะครับผมเหลืออีกสี่นัดเท่านั้นนะครับก็จะจบฤดูกาลแล้วแต่ตอนนี้เราคว้าแชมป์แน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผม เราไปดูโปรแกรมเตะที่ผ่านมากันหน่อยสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เปิดด้วยเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับในลีกแล้วก็ไปชนะ สองศูนย์ ใน เอฟ เอ Trophy นะครับผมแล้วก็ต่อด้วย ในลีกชนะ สองศูนย์ ชนะ หกหนึ่ง แล้วก็มาเสมอกับยอร์กซิตี้ หนึ่งหนึ่ง นะครับปิดด้วย ชนะด็อกกิ้งไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับ อี พี หน้าก็จะมีในลีกอีกสี่นัดนะครับแล้วก็ถ้า เอฟ เอ Trophy นะครับได้เข้ารอบชิงก็จะมีเพิ่มอีกสองนัดนั่นเองนะครับผมโอเคก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้กับ อี พี นี้กันนะครับผมแล้วเจอกันใน อี พี หน้านะผมสวัสดีครับ